ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้ทำ vlog ให้ดูกันว่า weekend นี้ไอไปไหนบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นจะขอเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าเมื่อคืนเนี่ยไอฝันร้ายมาก คือไอฝันว่าไอสระผมใช่ปะแล้วก็กำลังจะลูดแบบให้น้ำออกจากผมอย่างเงี้ย แล้วพอลูดปุ๊บอะผมไออะมันก็หลุดออกมาทางกระจุกแบบทางกระจุกแบบหมดเลยอะกลายเป็นคนผมสั้นเลยแล้วตื่นมาแล้วก็แบบตกใจมากคือแบบสิ่งแรกที่ทำคือแบบจับผมแบบเฮ้ยผมไม่อยู่หรือเปล่าคือแบบ อืมผมหายไปเลยนะคะแต่จริงๆผมยังอยู่ แค่นี้แหละจบค่ะ เดี๋ยวนี้จะไปงานนะคะ แล้วก็จะไปหาพีต้าด้วย เย้ เสร็จแล้วค่ะ Today's look นะคะ เป็นสีชมพูชมพูนมนมแบบนี้เลย ถึงแล้วค่ะ งานที่ EVEANDBOY นะคะ เราเจอสาวสวยอยู่ไกลๆตรงนั้น สาวสวยไกลๆตรงนั้น สาวสวยไกลๆตรงนั้น มิชชี่ เราเจอพี่นัตตี้ด้วยค่ะ ฮัลโหล ทุกคนยกมือไหว้พี่ พี่รู้สึกแก่มากเลย ยกมือไหว้พี่อีกแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แกน่ารักอ่ะ
มีกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็มีเกมครบถึง สี่ร้อย บาทแจก
นี่น้ำเลมอนของโปรดของไอนะคะ Green Tea Lemon เมื่อกี้เจอคนเยอะมาก แล้วก็พูดไม่ได้หยุดเลยค่ะ หิวน้ำสุดๆไปเลย เปรี้ยวจี๊ดได้ใจ ต้องแบบมีอะโลเวราด้วยนะ คิดว่าจะผอมเพราะไข่มุก ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่สยามโอเชียนเวิลด์ที่พารากอนนะคะ มีความแบวมากๆเพราะว่ารอเจอพีต้าค่ะน้ำผมจะมาหาย มาแล้ว ในที่สุดก็ได้เจอแล้ว พีต้าทำไมตัวอ้วนขนาดนี้ล่ะครับลูก กลายเป็นหมูไปแล้วเหรอ แล้วเนี่ยอีอยากเจอพีต้ามากเลยพีต้าจะตื่นมาคุยกับอีสักหน่อยไหมอ่ะ พีต้าจะหลับตลอดเลยเหรอ ฮัลโหลเพตัน ไหนยังไม่เห็นกอดนี้เลยอ่ะ ไหนกอดอ่ะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บอีหน่อยจุ๊บอีหน่อย
กอดนี้กอด เออกอดแน่นๆกอดแน่นๆเออเล่นกว่านี้อีกเล่นกว่านี้อีก แน่นๆแบบนี้ นี่แวะมารับของ พี อาร์ ที่ Innisfree ด้วยค่ะ เอาล่ะเสร็จภารกิจที่สยามแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปเก็บกระเป๋าเพื่อไปเขาใหญ่กัน เย้ ทุกคนคนนี้ชื่ออาร์ต ไอ ทุกคนคนนี้ชื่อปอเช่
สวัสดีครับ
ไอ เรามาแวะหาของกินนะคะ ซึ่งก็คือ เค เอฟ ซี ของกินฉลาดมาก
มาต่างจังหวัดต้องกินแหละ เค เอฟ ซี
เฮ้ยเพิ่งเห็นเสื้อตัวนี้ คือเป็นสิ่งที่คุณไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ก็เลยต้องใส่ติดตัวไว้
ว้า ไก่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  จะบอกว่าถึงแล้วแหละ แต่ว่าแก๊งเพื่อนที่มีกุญแจบ้านอะไม่อยู่บ้าน
ถูกต้อง
<laughs> ตอนนี้
เราก็เลยต้องมายืนกันหน้าบ้านให้ลมมันพัดเล่น
จะจะบอกว่าอากาศดีจีอะ
ๆพัดดีมาก
แต่ว่ามันมืดมากเลยอะ
แล้วอีกแป๊บนึงฝนตก
อากาศจีจีอะ คนนั้นเขาเดินวุ่นไปวุ่นมาเพราะว่าเขาปวดอึ คนนี้ชื่อไมค์ค่ะ
แมว
นี่ต้องเปิดปรับกล้องให้สว่างที่สุดถึงจะเห็นไหม
จะบ้าเหรอตรงนี้มันสว่างมาก
อ่ะคุณป้านเพชรอธิบายค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะเดี๋ยวเราก็จะมานั่งตรงนี้กัน
อ่าฮะ โอเค
ใช่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนอกบ้าน
แต่ตอนนี้มันนั่ง มันนั่ง
นี่คืออะไรนะคะ นี่คืออะไรนะคะ
เป็นนอกบ้านก็สามารถมานั่งปิกนิกหรืออะไรด้วยกันได้
อ่า ตอนนี้มืดมากเอาแล้วไงคะ ห้องนอนของเรา
ใช่ครับผมห้องนอนด้านตามมาตามมาตามมา
ตามมาตามมาด้วย
ก็อยากถ่ายรายการคิวอ่ะ
ห้องนอนเราจะมีอยู่สองห้อง
โอเค
อ่าฮะซึ่งจะมีเตียงเขาเรียกว่าอะไรวะเตียงลอยเหรอ
Bunk bed bunk bed
เออเอามาด้านนี้ดีกว่า
ว้าวประหนึ่งว่าเป็นหอพัก เป็นแบบสไตล์ dorm dorm อย่างนี้ นี่ก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องผู้ชายนะคะ ซึ่งเตียงได้ทำการเละไปแล้ว ของอยู่บนพื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นั่นฉันอยู่ตรงนี้เองนะคะ แล้วก็มีเตียงฝั่งนี้ด้วยอีกหนึ่งอัน อันนี้เป็นประหนึ่งว่าเป็น walk in closet สามารถเดินเข้ามาแต่งตัวได้ แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ค่ะ ซึ่งทุกอย่างเนี้ยได้ผ่านการใช้ไปหมดแล้ว เพราะว่าเราตามมาทีหลังนะคะ จริงๆแล้วคืนนี้เราตั้งใจให้มันเป็นปาร์ตี้มาร์คค่ะทุกคน มีเต็มไปหมดเลย หันหน้ามาหน่อยสิเฟิร์ส so cute
ข้าวโพดป่ะข้าวโพด
ส่วนทางนี้ก็เล่นเกมมาริโออยู่ อ้าว ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
ไม่เอามือถือออกไปทำท่าน่ารักน่ารักหนึ่ง
คนนี้เป็นจินนี่ เราเป็นมินเนี่ยน
เมื่อกี้มันจะยิงโดนกันเลย
ดูออกไหมอ่ะ อันนี้เป็น Lilo and Stitch จะบอกว่าน่ากลัวมาก นี่คือเล่นเกมกันอย่างจริงจังมาก สักพักมีเสียงกรี๊ดกราดกรี๊ด
มึงกูว่ามันต้องทำแบบตะกี้เว้ยคือเราวิ่ง
โอ้
ไม่รู้มาก่อนเลย ไม่รู้มาก่อนเลย
Happy birthday
มายืนด้วยกันสี่คนที่เกิดมายืนด้วยกันสี่
Happy birthday to you ความตลกคือทุกคนอะพูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามาร์คอะพูดได้แค่นี้ คือพูดแค่นี้ มาร์คคืออะ
ได้เหรอว่ามึงกลิ่นมันดูแรง
และเราก็กำลังจะกินสุกี้กันค่ะทุกคน
เขาให้ทำใช่ไหม
เตรียมการทั้งหมดนี้โดย
อย่าทำอย่าทำอะไรเขาเสียหาย
เป็นภาพที่ต้องบันทึกไว้จริงๆนะคะ หมวยล้างจาน Oh my god Oh my god หมวยล้างจาน
ทำไมอะมันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
วันนี้ฝนตกแน่เลยรีบไปถ่ายรูปก่อนละกัน Good morning ค่ะทุกคนเช้าวันถัดมาแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าวันเนี้ยเราตื่นมาแต่ก็ไม่เช้ามากหรอกแต่ว่าเราจะมาถ่ายรูปที่สระน้ำกันนะคะ มีห่วงยางมากมาย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเล่นกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะกันคิ้วให้ไบร์ทนะคะ เป็นการเปิดซิงไบร์ทไม่เคยกันคิ้วมาก่อนเลย เริ่ม อาหารเช้าวันนี้มาม่าเจโอ
เค้กวันเกิด
เค้กวันเกิดของคนนี้ สามสิบ แล้วใช่ไหม
เปล่า ร้อยสามสิบ
อู้แล้วกินคู่กับอันนี้ค่ะ นี่คือ Justin Love นี่มันจะเป็นแบบนี้ให้ดูก่อนว่ามันจะหมดไปแล้วถังหนึ่ง เป็นเขาเรียกอะไรนะ spread tuna กินกับแครกเกอร์ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ากิจกรรมการมาเขาใหญ่ของพวกเราคืออะไร ทาดา คือการนั่งดูหนัง Final Destination นั่งดูกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ละคน slow life กันมากเลยนะคะ น่ารักมากหนึ่งสองสาม ทุกคนคะตอนนี้เพลงผู้สาวขาเลาะกำลังมาแรงมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกร้องเพลงนี้กันค่ะ
ส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
นี่นะคะเรามาแวะร้านกาแฟชิคๆนะคะ ชิคแค่ไหน ชิคแค่ไหนก็ดูได้จากคนนี้นะคะ ชิคไหม ชิคไหม ชิคไหม
ชิคกระโหลกหมูเปล่า
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้กล้องพังเหรอ
มันชื่อร้านอะไรนะ
ชิคกระหลงบุ
โอ้ my god
เบอร์เดอร์เบอร์เดอร์หลอดใช่ปะ ใช่ใช่ไหม
มีการถ่ายแฟชั่นเกิดขึ้นนะคะ
ไอ้ถ่ายอะไรอ่ะ
เพิ่มกับคุณแยมนะคะ เออพลอย ดูเท้าซะก่อน เออ เออ ถ่ายแบบครึ่งครึ่งตัวนะ ครึ่งตัวนะ แต่ดูเท้าซะก่อน เออ แมนแมนเตะบอลเล่นบาสหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอ้โห เฟิร์สหน้าไปบ้างหนึ่งสองสาม ขอท่าแบบผู้หญิงอีกทีหนึ่งผู้หญิงผู้หญิงหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม ตรงนี้คือเป็นในส่วนของตลาดชิคๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน Welcome to the Birder Lodge. และที่นี่นะคะก็คือเขาใหญ่ค่ะ แทนกล้องไปสิ
น้องไอรู้สึกยังไงบ้างคะมาเขาใหญ่
รู้สึกว่าแบบมัน fresh มากเลยอะค่ะ รู้สึกว่าได้รับออกซิเจนแบบอย่างเพียงพอมากๆเลยจริงๆ รู้สึกว่าแบบอยากให้คนไทยทุกคนมาเที่ยวประเทศไทยกันมากขึ้นจริงๆค่ะ
เที่ยวไทยเท่เหรอ ใช่ค่ะ
ปกติแล้วออกซิเจนที่กรุงเทพไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
ตอนนี้นะคะเรามาแวะที่อ่างเก็บน้ำค่ะซึ่งบรรยากาศมีความสุขมากเหมือนฝนจะเทลงมาได้ตลอดเวลานะคะ นี่คืออ่างเก็บน้ำที่ว่าค่ะอู้ ยังกับสนามกอล์ฟ ถ่ายวิดีโอค่ะ นี่คืออะไรนะคะ
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่กินที่
เขาใหญ่ คือกูหิวไง
หิวเหมือนกันจริง นี่คืออยากลงไปไม่ใช่นะ คือหิวมาก รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เหมือนอยู่หาดใหญ่ แต่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เขาใหญ่
ตรงนี้แหละ
มันจะมีดอกหญ้าแบบเดินระหว่างทางคันมาก ดอกหญ้าแบบปีนป่ายอะ
ทุกคนเราประสบปัญหาชีวิตตอนนี้มันมีอีย่าเนี่ยทิ่มแทงขาเรา
ไม่รู้ว่ามันเรียกว่า
ทิ่มเสื้อเว้ย แล้วแบบโอ้ my god ทั้งตัวไปหมดเลย ตอนนี้ขาคันตลอดเวลา
นี่ถ้าเกิดเอากลับบ้านไปอ่ะหญ้าขึ้นเต็มบ้านเลยนะ
เรามีการเปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันคันมากเลยไอ้ดอกๆเมื่อกี้ก็เลยแบบไม่ไหวจริงๆ ต้องเปลี่ยนชุดนะคะ โชคดีที่เอาชุดมาเยอะค่ะ น่ารักปะนี่คือที่ซื้อมาจากภูเก็ตแหละ น่ารักสุดๆไปเลย กะเพราหมูตุ๋น
สองสองนะ
นี่ของเราค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อย จะบอกว่าเหมือนมันจะจบแล้วค่ะทุกคนทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย
เจอกัน